ใครอยากได้ iPhone สิบเจ็ด Pro Max แบตอึดแบตจุเกิน ห้าพัน มิลลิแอมป์อาจต้องซื้อเครื่องหิ้วที่เป็น eSIM หรือเปล่า ดูคลิปนี้ให้จบก่อนซื้อ iPhone สิบเจ็ด Pro Max ครับ เพราะที่ไทยเนี่ยอาจจะเบาที่สุดในโลกก็ได้นะครับ จะมีน้ำหนักเบาสุดครับ คือ สองร้อยสามสิบเอ็ด กรัมเท่านั้นนะครับ ในขณะที่ USA นะครับจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสาม กรัม ซึ่งระดับ Apple ไม่น่าจะพิมพ์ข้อมูลผิดปะ เราไปค้นหาข้อมูลของ Apple Japan มาก็เห็นเป็น สองร้อยสามสิบสาม กรัมเช่นกันครับ แล้วทำไมที่ไทยถึงหายไป สอง กรัมเป็น สองร้อยสามสิบเอ็ด กรัมล่ะ จากภาพนี้เนี่ยอาจจะเฉลยทุกสิ่งนะครับ ใน keynote เปิดตัวของ iPhone สิบเจ็ด Series เนี่ยเขาบอกว่าจะต้องการขยายพื้นที่แบตให้มากที่สุดนะครับ และลด part ที่ไม่จำเป็นครับ เช่นตัวอย่างของ iPhone สิบเจ็ด Air นะครับ จะไม่มีช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ จะเป็น eSIM ทุกโมเดลครับ ในทุกพื้นที่ทั่วโลกนะครับ แต่ว่าใน iPhone สิบเจ็ด Pro Max เนี่ย USA อาจจะเป็น eSIM นะครับ แต่อย่าง China และไทยอาจจะมีช่องใส่ซิมการ์ดครับ ซึ่งการเป็นแบบนี้เนี่ยทำให้ลดความจุของแบตเตอรี่ลงนะครับ จาก ห้าพันแปดสิบแปด มิลลิแอมเกิน ห้าพัน มิลลิแอมครั้งแรกของ Apple นะครับ มาเป็น สี่พันแปดร้อยยี่สิบสาม มิลลิแอมครับ หรือหายไปกว่า สองร้อยหกสิบห้า มิลลิแอมครับ ซึ่งถ้าหายไปแบบนี้จริงๆ ก็ถือว่าเยอะนะครับ ภาพนี้เนี่ยเป็นภาพหลุดมาก่อนเปิดตัว iPhone สิบเจ็ด Pro Max นะครับ ใครอยากได้ iPhone สิบเจ็ด Pro Max แบตอึดแบตจุเกิน ห้าพัน มิลลิแอมอาจต้องซื้อเครื่องหิ้วที่เป็น eSIM หรือเปล่า ลองดูกันครับ